สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โบราณสถานโนนแกนะคะ ตำบล Khu Mueang อำเภอวารินชำราบค่ะ
ค่ะ ประวัติของชุมชนบ้าน Khu Mueang ปัจจุบันสามารถนับย้อนกลับไปได้ประมาณ สองร้อย ปี ที่มีชื่อ Khu Mueang เป็นเพราะมีร่องรอย Khu Mueang ล้อมรอบ บริเวณชุมชนพื้นที่โนนแก่ เป็นโบราณสถานสร้างขึ้นในสมัยอิทธิพลวัฒนธรรมเขมร โดยใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง ในปัจจุบันพบร่องรอยการก่อสร้างอาคารจำนวนสี่หลัง ซึ่งจากการขุดค้นทางโบราณคดี พบว่าการปรับถมอัดพื้นที่เพื่อทำฐานรากก่อนการก่อสร้าง โดยในสมัยแรกน่าจะเป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดู ที่มีปราสาทประธาน และอาคารประกอบด้านข้างทางทิศเหนือ และสร้างกำแพงล้อมรอบ ส่วนในสมัยที่สอง พบการเข้ามาใช้พื้นที่ก่อสร้างอุโบสถในพุทธศาสนา คืออาคารอีกสองหลัง ที่สร้างด้วยการนำหินมาเรียงกันขึ้นใหม่บนซากอาคารเดิมในสมัยแรกสร้าง
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราได้มาสัมภาษณ์คุณตานิดนะคะ จากในคลิปเพื่อนๆหลายคนอาจสงสัยว่า คุณตานิดกำลังทำอะไรอยู่นะ สิ่งที่คุณตานิดกำลังทำคือการสานแหจากเส้นไนล่อนนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าการสานแหมีความเป็นมาอย่างไร
การสานแหเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เริ่มจากสมัยก่อน เนื่องจากสมัยก่อนมีการทำมาหากินตามธรรมชาติ และได้มีการสานแหจับสัตว์น้ำ จึงได้มีการริเริ่มการสานแหใช้เอง เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดต่อๆกันมาไม่ได้มีแค่การสานแหเท่านั้นนะคะ อีกทั้งยังมีการทำหมวกจากใบและก้านตาล การทำสวิงจากฝ้ายไนลอน นอกจากจะนำมาใช้งานได้จริงแล้ว ยังสามารถนำมาขายเพื่อสร้างรายได้อีกด้วยค่ะ
ชุมชนบ้าน Khu Mueang ยังมีภูมิปัญญาชาวบ้านอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการสืบสานศิลป์ถิ่นอีสาน นำไม้ไผ่มาทำเป็นกระติบข้าวเหนียว นำผ้าสีต่างๆมาตำเป็นผ้าเช็ดเท้า หรือเป็นกระเป๋าถือสวยๆได้อีกค่ะ
ชุมชนนี้ยังมีโครงการโคกหนองนาโมเดลอีกด้วยค่ะ โครงการนี้นะคะ คือการผสมผสานของเกษตรทฤษฎีใหม่ ร่วมกับภูมิปัญญาพื้นบ้านของชุมชน ตัวอย่างเช่น การใช้เชื้อจุลินทรีย์ควบคุมศัตรูพืช การนำสมุนไพรต่างๆ มาใช้ป้องกันและกำจัดศัตรูพืช
ส่วนอันนี้เรียกว่าบ่อน้ำโบราณ แท่นหินนางสีดา ตั้งอยู่ภายในวัดบูรพาราม ที่ชาวบ้านให้ความเคารพเป็นอย่างมาก
ส่วนบรรยากาศภายในวัดก็จะแสนสงบร่มรื่น เหมาะแก่การพักกายพักใจมากมากครับ
ไปถ่ายมองบน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในวัดบ้านเออ
ตัวเพื่อนไปวิ่งอะไรนะ
น้องอีเจม
เออเออ
อันนี้ก็คือบ่อน้ำเขียวนะคะ
งูมาแล้วงูมาแล้วงูขึ้นมานี่ไง
ถ่ายยังสวัสดีค่ะเอ้ยตรงไหน
ไม่ต้องไม่ต้องมือไปกล้องเอง
มึงก็ไปไกลๆให้มันแบบดูดูอันนี้หน่อยดิ กูขอเดินซะ ไม่ไม่มึงเดินเรียงกันเลยเนี่ยเดินต่อแถวกันเลย
แค่เดินเฉยนี่เทมตานี้เฮ้ยสวยไอ้เหี้ยอย่าลืมแคป
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
โอ้ my god
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอียงไปอีกฝั่งนึง
นี่แหละท่านี้แหละไอ้เหี้ย